มาแล้วครับ มาแล้ว รถขายข้าวมันไก่เคลื่อนที่ มาแล้วครับ ข้าวมันไก่ น้ำจิ้มรสเด็ด อร่อย สะอาด มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ หากได้ยินเสียงนี้แล้ว ออกมารอได้เลยนะครับ โบกมือทัก กวักมือเรียกรถข้าวมันไก่ของเราได้เลย ข้าวมันไก่หอมๆน้ำซุปแสนอร่อย ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟ มาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว ข้าวมันไก่ น้ำจิ้มรสเด็ด มีทั้งมันไก่ต้ม มันไก่ทอด ลองออกมาดูกันได้นะครับ รถขายข้าวมันไก่ มาแล้วครับ ข้าวมันไก่ ราคาไม่แพง มาแล้วนะครับ ข้าวมันไก่ อร่อยมาก น้ำจิ้มรสเด็ด มาบริการพี่น้องถึงหน้าบ้านแล้วครับ ข้าวมันไก่เคลื่อนที่ ข้าวมันไก่น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำซุปร้อนๆ ออกมาซื้อกันได้นะครับ รถขายข้าวมันไก่ มาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับ ข้าวมันไก่มาแล้ว รถขายข้าวมันไก่มาแล้วนะครับ ออกมาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับ ขายข้าวมันไก่มาแล้ว ข้าวมันไก่มาแล้วครับ ข้าวมันไก่มาแล้ว